สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บักฟ้าไดอารี่นะครับ แล้วมื้อนี้เราสิมากินบักแงวนะครับอืมอาจจะดำๆจักหน่อยนะครับผม <laughs> ไปเลยแฮ่โอแมนเราต้องไปแกะก่อน ไป เอาละครับ ตอนนี้เราก็แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่เอ่อพริกใส่อะไรอีกนะรสดี แล้วก็น้ำตาลแล้วก็ผงวิเศษ <laughs> แล้วก็น้ำปลานะครับแล้วเราต้องคนก่อนเด้อพี่น้องเด้อแม่งทั่วกันบ่เนาะปาดว่ะน้ำลายแตก <laughs> ใส่น้ำปลาเพิ่มได้ไหมวะเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นจั่งใดอืมปาดโถ่น้ำลายแตก <laughs> อืม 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 อืมคันในใหญ่เราก็บ่กลืนนะพี่น้องคันในน้อยเราก็กลืนได้เด้อมาบัดนี้จัดไป อืม อืม <laughs> อืมกลืนบ่ได้ดอกในใหญ่ <laughs> เบียงใดมึงอยากกินส้มๆ <laughs> ซื้อเลยบัดเนี่ย อืม อืมน้ำลายแตกพี่น้อง อืม อืม ผู้ใดที่บ่ซื่นบ่ส่วงนะครับ มาหาแนวส้มๆมากินนำกันเลย เจอเลยล่ะกันกินเมนูนี่อืมกลืนบ่ได้อืม อืม บ่ธรรมดาอืมโทรเอิ้นของน้ำไปเลย แน่นอน เรียบร้อยแน่นอนเมนูเนี่ยมุเจ้าเห็นนี่มันคือว่ามันหน่อยมันบ่หน่อยเลยพี่น้องบักหลายดิมา อีกคำหนึ่งอืมอืมอร่อยแปลกแต่แดกได้อืมเปลืองทิชชู่ให้ทายไม่รู้เลยเขาเจ้าเอิ้นบักอิหยังก็บักแงวหาลางหม่องก็เอิ้นว่าอั่นบักอิหยังก็บักคอนแลนด์แม่นบ่อืมบ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยังคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ บอกฟ้านำว่ามันเอิ้นว่าอิหยังซั้นเดะหาลางเอิ้นหาลางหม่องก็เอิ้นบักแงวหาลางหม่องก็เอิ้นบักคอนแลนภาคกลางเขาเรียกอะไรภาคเหนือภาคใต้เขาเรียกอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับป๊าดพี่น้องเผ็ดจี๊ดจ๊าดส้มเปรี้ยวถึกใจอืมอืมสุดยอดเลยผู้ใดอืมน้ำลายแตกขออภัยบ่เป็นหยังผู้ใดบ่ซื่นบ่ส่วงนะครับหรือว่าแห้งเหล้าจัดเลยเมนูนี้รับรองตื่นแท้แน่นอนป๊าดสุดยอดเลยเนี่ยสะใจพี่น้องคำใหญ่ๆไปเลยอืมสุดยอดเลยแซ่บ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 สุดยอดเลยอืมอืม นะเจ้า ลองเบิ่งได้น่ะ เผ็ดสุดยอดเลย อืม อั่งเปามองพี่น้อง <laughs> เบิ่งมันตัวละ อั่งเปา ทำอะไรลูก <laughs> เปาไม่กินกับป๊าป๊าเหรอ อั่งเปา <laughs> อ้าวพี่น้องเอาแล้วครับโชว์ skill ความโง่อีกแล้ว อะไรลูก นั่งรอป๊าป๊าเหรอ เนยอยู่ไหนพี่น้องลูกข่อยเปารู้เรื่องวะ นั่งรอเหรอลูก กินบักแงวไหม <laughs> อืม ต้องลองผู้ใดบ่เคยกินกินลองลองเบิ่ง อืม <laughs> เติมบ่ขึ้นว่ะเองเลยดีวะ อืม บรรยากาศทั้งพี่พี่น้อง มากินบักแงวสมๆมาเลยสุดยอดเลย ฟังเสียงนกเสียงหยังฮ้องนำ ลมมันพร้อมพัดขึ้นมาเย็นๆเนาะอืมสุดยอดเลยบรรยากาศ มาคำสุดท้าย เบิดละ อ้าตัว ก็ครึ่งจะคว้างแต่คนกินเบิดได้เลยวะ มา อืม ครับ อืม เออ สุดยอด ใช่ไหมอังเปา <laughs> โอเคครับพี่น้องมื้อนี้กะบักแงวเฮาสุดยอดได้เลย ส้ม เผ็ด เข้มนัวอร่อย กับบรรยากาศจังซี่นะครับ นั่งใต้ต้นไม้ห่มๆมีลมเย็นๆพัดขึ้นมาจากน้ำพอง อะไร
นิ้วกูบัง โทษ
ก็โอเคนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็ เบิดแล้วนะครับ กับเมนูบักแงวหรือว่าบักคอแลนนั่นเอง คัน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำเด้อครับพี่น้อง บรรยากาศนี่สุดยอดเลย มีลมน้ำพองพัดขึ้นมา กินบักส้ม อยู่กับหมา ฟังเสียงนกฮ้องจั่งซี้ บรรยากาศแบบนี้หาที่ไสบ่ได้แล้วครับ จั่งใดก็ขอฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดเบิดทุกอย่างที่เขามีให้กดแล้วก็ขอฝากเพจไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ชื่อคือกันกับช่องนี่แหละ บักฟ้าไดอารี่นะครับ ใน Facebook ค้นหาภาษาไทยภาษาอังกฤษเจอเบิดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย อั่งเปาบ๊ายบายเด้อ